สวัสดีครับท่านผู้ชม
นี่ครับ
ผมมายืนอยู่ตรงที่ซึ่ง พลอากาศโทศรีศักดิ์สุจริตธรรมเมื่อครั้งท่านเป็นเรืออากาศตรีศรีศักดิ์สุจริตธรรมได้เห็นคลื่นลูกใหญ่ถาโถมเข้าฝั่ง ดูไปอีกทีหนึ่งมันไม่ใช่คลื่นครับ แต่เป็นเรือระบายพล ของ กองทัพญี่ปุ่น
ครับ
เต็มไปหมดทั้งอ่าว
ครับ
ตอนนั้นเหลืออยู่ประมาณสัก100 หรือ 200 เมตรจะถึงฝั่งอยู่แล้ว
ครับ ครับ
โอ้ นี่ใกล้อยู่แล้วนะฮะ
ใกล้เข้ามาแล้ว ผมก็ อย่างที่เรียนให้ทราบผมใส่เสื้อขาวตัวเดียวแล้วใส่
ใส่เสื้อยืดสีขาว
สี
ฮะฮะฮะ
นุ่งกางเกงสีเทาผมก็ไม่รู้ว่าเป็นข้าศึกชาติไหน
เออ
ยังไม่รู้ว่าเป็นชาติอะไร
ครับ
ผมก็วิ่งตั้งใจไปบอก เครื่องบินที่จอดอยู่ในสนามฮอก3 เครื่องเนี่ย
ครับ
ผมก็วิ่ง แล้วก็ ผ่านมาที่ ปืน หาปืนไม่เจอนะเพราะความตั้งใจที่ว่าอยากจะไปหาเครื่องบินมากกว่าก็ไปบอกเครื่องบินหาเครื่องบินฮอก3ผมก็ไปที่เครื่อง
อ่า
ฝูงคอแส
บิน ฝูงคอแซอีก3เครื่อง ตอนนั้น เรืออากาศโทสวนสุขเสริมกำลังจะวิ่งขึ้นพอดี
สวนสุขเสริม
ฮะ
กับพลทหารสมพงษ์แนวบรรทัด ผมออกจากนั่นผมก็รีบไปเจอหม่อมหลวงประวาส เป่าแกรเกิดเหตุสำคัญ ทั้งหมดก็ผมก็พาทหาร เข้ามาจุกช่องอยู่ตรงนี้
อืม
นะมาจุกช่องอยู่ตรงนี้ มันยังมืดอยู่ตอนนั้นไม่รู้อะไรนะ
สักกี่โมงฮะ
เกือบจะตี 5แล้วนะ
ครับ
พวกทหารญี่ปุ่นที่ขึ้นบกนะ มันขึ้นไปแล้วครั้งนี้ก็มี
อ๋อมีส่วนหนึ่งที่ขึ้นมาแล้วใช่ไหมฮะ
ขึ้น
ส่วนหนึ่งเข้าใจว่าไปที่หน่วยสื่อสาร
ไปสื่อสาร
ไปถึง
ไปถึงเสร็จสับเรียบร้อยมีคนเจ้าหน้าที่สื่อสารกำลังเคาะวิทยุมันฟันคอขาดเลยผลที่สุดก็เลยติดต่ออะไรไม่ได้
กำลังเคาะ
อ่า
นะ ผลที่สุด เมื่อ เกิดเรื่องต่างๆขึ้นมาอย่างนี้แล้วผมก็เอาทหารเข้ามา มา จุกช่องอยู่ตรงนี้ สักประเดี๋ยวเดียว มีข้าศึกเคลื่อนเข้ามา
อ่า อ่า
พอฟ้าแลบปั๊บก็เห็นคลานเข้ามานะฮะ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นชาติอะไรนะ สักประเดี๋ยวเดียว
อ่า
ผมก็บอก เอ๊นี่ ชื่อ จ่าอากาศตรีนรชาติซึ่งอยู่ถัดผมไป
อ่า
นรชาติ ลองดูที่ว่าข้าศึกนี่มัน
อ่า
เดินเข้ามาแล้ว
อ่า
พอสักอีกทีพอฟ้าแลบปั๊บนะ ผมก็สั่งยิง
อืม
ยิง พวกนี้ก็หายไปพักหนึ่ง สักประเดี๋ยวเดียวมาใหม่
มาจากทางด้านไหน
จากกลางสนามเนี่ยเข้ามานะ
แล้วตอนนั้นขึ้นฝั่งได้หรือยัง
เคลื่อนฟังได้แล้วขึ้นแถวนี้ตั้งเยอะแยะ
แล้วก็ปืนที่ล้อมหมวกกาวตะเหลือกไม่ยิงเหรอ
มันก็ยิงแต่มันจะไปยิง
มันมืดนะฮะ
มันมืดอยู่ ยังมองกันไม่เห็นนะ
อ๋อ
เสร็จสับเรียบร้อยในสนามเครื่องบินก็ตกอยู่ที่นั่นก็มี
อ่า
ที่คาสนามนี่ก็มีนะ
อ่า
แล้วก็ มันคลานเข้ามาอีก
อ่า
ตอนนี้นะ สักประเดี๋ยวเดียวหยุดได้สัก ลูกระเบิดมือมาแล้ว
มาแล้ว
ตูมกลางที่พวกเราอยู่
อ่า
จ่าอากาศตรีนรชาติ
ตาย
ตายทันทีนะ
อ่า
ผมก็บอกเอ๊ะกู ไม่เคยได้ยินเสียงอยู่ในโรงเรียนในร้อยก็ไม่เคย
ครับ
ได้ฝึก
ครับ อ่า
เสียง ลูกระเบิด
อ่า
จริงนะ
อ่า
ก็สั่งถอย
อ่า
ออกมา มันยังตามเข้ามา
อ่า
ถึงได้กลับไปตะลุมบอลกันตรงนั้นแล้วก็แตก ไว้คนละทิศละทางเลยนะผมก็กลับไปยึดทางข้างหลังสู้กันใหม่ เข้ามาได้จ่าอากาศได้พลทหารสิงโต
แสนสุข
แสนสุข กับพลทหาร
ช่วง
ช่วง ภูสนพงศ์
อ่า
นะ พวกนี้เอาปืนกลหนักปืนกลเบามาสู้ ยึดแนวไว้ต่อสู้จนกระทั่งถึง ค่ำถึงมืด
จนทั้งอีกวันหนึ่งเลย
อีกวันหนึ่งนะฮะ
ครับ
กลางคืน
รบกันทั้งวัน ตั้งแต่เช้ามืดวันนั้นนะ
ทั้งวัน ฮะ และกลางคืนยังมีอีกนะ
อ่า
ผมอยู่แถว
อ่า
บริเวณนั้นฮะ
อ่า
มืดพอเวลามืดขึ้นมา คน ข้าศึกมันยกพลขึ้นบก มันเอาเรือเข้ามานะแต่ทหารชักจะไม่มีแล้ว
ครับ
เอาใส่มาคนสองคนฮะเอง
อ่า
แต่ว่าเรือเข้ามาเป็นแถว
อ่า
พอเห็นฟ้าแลบ ถึงได้เห็นว่าในเรือไม่มีทหาร
อ่า อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นเมื่อในวันที่8ตอนกลางวันเนี่ย
อ่า
มันมาขึ้นบกที่นี่ 3-4 ลำเข้ามาอย่างดื้อๆชนิดตอนสัก สักเที่ยงเศษ
ยิงไหม
เราก็ยิงสู้กันอยู่เนี่ยอยากฟังเนี่ยสู้กันอย่างเนี้ย
อ่า
ดูเลย บอกผมสั่งให้ยิงเครื่องยนต์ยิงเครื่องยนต์นะ
อ่า
เครื่องยนต์พอเครื่องยนต์ดับเรายิงมันนี่เลือดกระจายออกมาทั้งหมดเนี่ยนะ บางคนโดดน้ำโดดมันน้ำมันก็ตื้น
อ่า
ฟูขึ้นมาก็ถูกเรายิงอะไร
อ่า
อ่า
ต่างๆ
ครับ
หัวสุด หวน กลับออกไปอีก 3-4 ลำมี
อ่า
ขึ้นมาได้ 2-3 ลำแต่เราก็ยิงตายหมด
ตายหมด
อืม
แล้วเมื่อตอนเช้าของวันที่8เนี่ยเพราะว่าที่ตรงนี้ปืนจากเขาล้อหมวกกับที่วัวตะเหลือกเนี่ยยิงประสานกันได้ผลมากใช่ไหม
ฮะ ได้ฮะได้ผลมาก
ปรากฏว่าในนี้ เสียชีวิตไป
หลายคนเหมือนกัน
นับเป็นหลายสิบ
ครับ
นับเป็นร้อยก็ว่าได้
ไม่คง เป็นทำนองคงจะได้ครับ
คงจะได้ไหม อ่า
เพราะว่ามันเลือดเข้าตาแล้วถึงเวลานั้น
ครับ
ตอนนั้น
ทีนี้ มีการตะลุมบอนกันด้วยใช่ไหม
อ่า
มีตะลุมบอนกันหลายครั้งในเช้ามืดวันที่8 หนึ่งครั้ง
อ่า
ในตอนกลางวันวันที่8อีกครั้งหนึ่ง
อ่า
ครับ
แล้วตอนกลางคืนวันที่
8
8อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะ
ครับ
แล้วก็เช้ามืดวันที่9อีกครั้งหนึ่ง
โอ้
4 ครั้ง
ครับ
ที่ตอนที่เรียกว่าเราเหลือน้อยตัวเต็มที
ฮะ คือตะลุมบอนวันที่ 9นั่นน่ะตะลุมบอนใหญ่หมายความว่ามันจวนตัวเต็มทีแล้ว
ฮะ ฮะ
มีคนตะโกนออกมา
เราต้องถอยเรื่อยใช่ไหม
ฮะมีคนตะโกนออกมาพวกเราทหารเรือมาช่วยแล้วชโยชโยทุกคนก็วิ่งเข้าตะลุมบอนกันเลย
เข้าประจัน
เนี่ย
แล้ว
บานเลย
ฮะ
มาจริงๆครับป่ะ
นะ
มาป่ะ
ไม่ได้มาแล้วครับ
ไม่มี
แล้วฮะ
เรือสักลำ
อ๋อเขาคงจะให้กำลังใจกันใช่ไหมโอ้
กำลังใจฮะ
เออ <laughs> ก็เอาอย่างนั้นนะฮะ
แล้ว
ตอนนั้นก็เลย
ยิงกันอีก
ญี่ปุ่นนี่มี108,000ประการมันมีลูกไม้
เฮ้ย อ่า
บางคนขึ้นต้นไม้นะยิงเรา
อ่า อ่า
อ่า
ยิงจากข้างหลัง
อ่า
จนกระทั่งเราจับได้ยิงตกลงมามันมี
อ่า อ้าว
108,000ประการ
อ่า
ครับ
จนกระทั่งท้ายที่สุดเมื่อดีกันแล้วนะ
อ่า
ทูตทหารบกญี่ปุ่นยังบอกว่า
อ่า
ทหารราบอากาศของกองบินประจวบเนี่ย ยิงปืนแม่นที่สุดในโลกมัน พูดกับขุนลนนะ
อ่า
พูดกับจอมพลฟื้น
อ่า
ซึ่งเป็นเสนาธิการทหารอากาศตอนนั้นนะ
อ่า อ่า
ครับ
มันบอกมันขึ้นบกที่เมืองจีน
อ่า
ที่ไหนไหนพอมันขึ้นบกมัน หนีหมด
ครับ
อ่า
พวกทหารอากาศไทยสู้จนยิบตามมันมา พวกมันตายไปเยอะ
ก็ หลวงความว่า ยิงกันตั้งแต่เช้ามืดวันที่ 8นะฮะถึงกลางคืน
ครับ ฮะ
ไปเช้าอีกวันวันที่
ฮะ
ใช่
9ก็ยังไม่รู้เรื่องกัน
ไป ยังไม่รู้เรื่อง
นี่แหละครับเรื่องการสื่อสารยังไม่รู้เรื่องกันทางโน้นเขาหยุดยิงกันแล้ว
เขาหยุดยิงกันหมดแล้ว
ทางนี้ยังไม่รู้ยังยิงกันอีกวันหนึ่ง
ไม่ ยังอยู่
ครับ แล้วเรามันจะจบยังไงนะครับเรื่องนี้
พอจะจบได้ก็อาศัยที่ว่ามีบุรุษไปรษณีย์ถือคำสั่งของ หลวงชเวงศักดิ์สงครามซึ่งเป็น
รัฐมนตรีมหาดไทย
รัฐมนตรีมหาดไทยในขณะนั้น
ตอนนั้น
ครับ
สือเข้ามา
แล้วผู้บุรุษไปรษณีย์คนนั้นท่านโทษ
เรา ใน
เป็นบิดาของ
พลเรือเอก
พลเรือเอกเกาะหลักเจริญรุก
โอ้โห
ชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อนายสอน
ชื่อสอน
ครับ
เจริญรุก
อ๋อ ครับ อ๋อที่ใช้บุรุษไปรษณีย์นะครับ
ฮะ ครับ
ถือคำสั่งมานะครับ อ๋อ
พอมาถึงปั๊บ
ผมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
เพราะว่าหลวงชเวงไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาโดยตรงผม
เออจริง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 
เอายังไงล่ะ
เพราะฉะนั้น
ไม่ใช่กลาโหม
ผมก็เลยสั่งยิงต่อไป
เออ
นะสั่งยิงต่อไปจนกระทั่งท้ายที่สุดมันจวนตัวมาเต็มทีแล้วก็เหลือแต่ตัวต่อตัวเนี่ยผู้บังคับกองพันมันเดินเข้ามาหาผมเลย ผมก็ไม่ได้ใส่เสื้อ
เขาต้องไอ้นั่นใส่หรือเปล่าเขายก
มันใส่หมวก ใส่อะไรแต่มีพลางมียกมือแล้วก็มีธงไตรลงธงญี่ปุ่นธงขาวนะ เดินเข้ามาผมก็มาจับมือกับผม
อ่า
ก่อนหน้านั้น มีมาหน่วยหนึ่งใช่ไหมครับ
มีมาหน่วย
มีมาก่อนหน้านั้นแล้ว
ครับ มี
คือมี คุณจรูญพันธ์อิสรางกูล
ฮะ
อ่า
มาตามกลางสนามเนี่ยเดินเข้ามามีทหารญี่ปุ่นมีตำรวจไทยมีทหารบกไทย
มา คุณ
มีอะไร
รุ่นเดียวกับ
มีเพื่อนผมด้วยแล้วนะ
พี่ทั่ว
แม่พิมพ์ยุวนิยม
อ่าพิมพ์
ร้อยโทพิมพ์
ยุวนิยม
ยุวนิยม
อ่า
นั่นคนหนึ่ง
แล้วพี่ศีรษะยิงเลยเหรอ
ยิง
เอ้า
ไอ้ พิมพ์ร้อยโทพิมพ์ขาหัก ไอ้ตำรวจตาย ร้อยโททหารญี่ปุ่นตาย
ญี่ปุ่น ตาย
อ่า
คุณจรูญพันธ์คลุกฝุ่น
พวกคนหนีออกไปเลย
บอกเล่าให้ผมฟังบอกวันนั้นเกือบแย่เหมือนกัน
เออพี่ศีรษะยิงซะแล้ว
ยิงซะแล้วเพราะไม่รู้
ยิงซะแล้ว คือไม่เชื่อ
ว่ามันเป็นอะไร
ไม่เชื่อ
ครับ
ไม่รู้เรื่อง
ครับ
แล้วพอตอนหลังน่ะ เขาก็พยายามอีกที ที่ตัวพันโทที่เป็นผู้บังคับ
ครับ
การนั่นน่ะ
เขาก็มาอธิบายผมฟังนะพอมาจับมือกับผม
อ่า อ่า
เขาก็บอกว่า sorry
อ่า
sorry sorry สามหนนะ
อ่า
และ ชี้มาทางพม่า
อ่า
อ่า
our enemy
อ่า
นั่นว่านะ
อ่า
อ่า
Burma
อ่า
English
อ่า
American มันว่านะ
แม่ ครับ
แม่ ไทย
ไทย นิปปอน friend
อ่า
โทโมดาจิ
แม่
อ่า
โทโมดาจิแปล
เออ
ภาษาญี่ปุ่นแปลว่าเพื่อน
อ๋อฟังชัดดี
อ๋อ
มา
อังจัด
ฟังชัดดี
นะ
เฟรน
อ๋อเฟรน
อ่า
friend โทโมดาจินะ
อ่า
ผมก็บอกผมก็เสียใจเนี่ยดูดิพวกเราก็ตายไม่รู้จะกี่คน
อ่า
ผลที่สุดก็เป็นอันว่า มันก็หันไปสั่งลูกน้องมันซึ่งอยู่ข้างหลังนี่ขุดคู
มันขุดนาคูยิง
ยิง
ยาวเลย
ซ้อนกันเป็นตับตับ
อ่า
มันตะโกนสั่งมาพวกนี้ลุกขึ้นมาเอาลูกเลื่อนออกอะไรต่างๆ
ลูกเลื่อนออก
ครับ
ผมว่าถ้าช้าไปอีกประมาณสัก10 นาทีหรือ15
ฮะ
นาทีนะ
ครับหมด
พวกเราจะตายหมดทั้งกองบิน
ก็ พี่ศีรษะก็ไม่ได้ยืนอยู่ที่นี่
ไม่ได้ยืนเนี่ย
นะฮะ
ก็ไม่ได้ยืนอยู่ที่นี่แล้ว
ก็บังเอิญนะ เฟรนนะฮะเฟรนเท่านั้นแหละ
นะ เฟรน
<laughs> ยังอยู่กัน
โอ้โห
อันนี้ก็เลยหลังจากนั้นมาก็มีการเก็บศพเก็บคนตาย
ทางฝ่ายเขาก็เก็บไป
ฮะ
ทางฝ่ายเราก็
เก็บมาเก็บเอามารวบรวมไว้ใต้ถุนบ้านคุณเฉลิมเกียรตินั่นแหละ
โอ้โห
แล้วก็
กอง
มีพลเรือนที่เสียชีวิตที่นี่
ก็มีภริยาของ คุณเฉลิมเกียรติ
ครับ
คือคุณพันนี
คุณพันนี
ครับมันยังไงนะครับ
วัฒนางกูล
สามีไม่อยู่ไงครับ
เหรอฮะ
คุณเฉลิมเกียรติไปอยู่ที่ต้นสำโรง
ครับ
นะ
ฮะ
คุณพันนีก็อยู่ที่นี่
ใครเรียกท่าน
บ้านมันอยู่บ้านเดียวสามหลังอยู่ข้างหลังนะ
ครับ
หลังแรกคุณพันนีอยู่ข้างหลังหลังที่สองคุณหญิงอนงตอนนั้นเป็นคุณอนงนะ แม่คุณชนินจันทรุเบกษาในขณะนี้
โอ้ครับ
คุณแดงคุณแดง
คุณแดง
ฮะ
อายุ 2 ขวบกว่า
นะ ฮะ2 ขวบกว่า
ยังอยู่ด้วยใช่ไหม
ยังอยู่ด้วยร้องกระจองงอแง
อ๋อครับ ครับ
พอคุณพนีถูกยิงตายเสร็จแล้ว
ไปไงเปิดประตูโป้งเลยนะฮะ
เปิดหน้าต่าง
โป้งเปิดหน้าต่าง
เปิดหน้าต่างปั๊บ พอ โดนเข้าที่ขมับ
ครับ
ตาย
ครับ
และที่บ้าน
ท้อง6 เดือนนะ
ท้อง6 เดือน
อืม
ตายทั้งกลม
ครับ
ที่ทางขึ้นบ้านคุณหญิงอนงเนี่ยมีจ่าอากาศโทบุญมั่นศิโลปมาคนปืนหลังถือปืนหลังของเครื่องบินคอแซเนี่ยนะถอดออกไป ตาย
เอาสู้กับญี่ปุ่น
ฮะตาย
ครับ
ตายอยู่คากระได
คากระได นะ
อืม
เสร็จแล้วผมก็ลุกขึ้นมาเอาช่วยกันด้วยช่วยกันด้วยผมก็อุ้มมาคุณแดงเนี่ย ไปอยู่หลังเขา
ใบล้อหมวกเนี่ยเขาล้อหมวกนี่แหละครับ
พากันไป ครับ อยู่หลังเขาล้อหมวกเนี่ย
เอาไปตรงนั้น
อ๋อพาผู้บัญชาการนี่ไปแล้ว
แล้วตอนนั้นเรา
ฮะ
เผาแหลกแล้วใช่ไหมฮะ
เผาแหลกหมดแล้วไม่มีอะไรเหลือไม่มีอะไร
เผากอง
อ่ะ
ร้อย
เผากองร้อยกองบังคับการอะไรต่างๆหมดเผาเสนารักษ์
หมอเผาเสนารักษ์ หมอประหยัดสั่งเผาอ้าว
มา ไม่ได้เอาอะไรออกเลยแม้แต่คนไข้คนเดียวก็ไม่เอาออก
โอ้ต้องขนกันแหลกละเป็นอันว่าสงบชั่วคราวแล้วก็นัด
นะ
เวลาบ่าย 3 โมง
ครับใช่
จะมาเจรจา
ทำ
แบ่งเขต
แบ่งเขต
สงบศึก
ครับสงบศึกแบ่งเขตกันอยู่
แล้วก็เรียกว่าร่วมวงไพบูลย์
หมายความไม่มีใครแพ้ใครชนะทุกคน
อันนี้
จะแบ่ง
พี่ศรีศักดิ์ว่ายังไง
นะ
เพราะว่าวีรกรรมที่เนี่ยถือได้ว่าเป็นเรื่องที่กู้หน้า
กองทัพอากาศ
กองทัพอากาศ
แล้วก็ตามความคิดเห็นของผม กองทัพอากาศถือว่าหน่วยบินเป็นสำคัญที่สุดแต่ว่าการที่กู้หน้ากองทัพอากาศหรือกู้หน้าประเทศไทยที่ประจวบคีรีขันธ์ในครั้งนี้ไม่ใช่จากนักบินไม่ใช่จากเครื่องบิน มาจากกำลังทางพื้นดินซึ่งมีหน่วยทหารราบ ซึ่งต่อมาเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนเป็นกองบัญชาการพรรค อากาศโยธิน
ครับ
รักษาพระองค์มาแล้ว
ครับ
เป็นหลัก ถ้าไม่มีหน่วยบินนี้ไม่มีหน่วยกำลังทางพื้นดินราบอากาศอันนี้
ราบอากาศ
ผมว่ากองทัพอากาศก็จะมองหน้าใครไม่ได้
ครับ
พวกเราก็จะไม่มีใครเหลือ
อันนี้ ก็ถือว่า ยังเหลือวีรชนอยู่หนึ่งเท่านั้นครับ อยู่ที่นี่ที่ยังแข็งแรงอยู่
ครับ ครับ
ตอนนี้บอกอายุก็ได้ครับเพราะท่านคงจะทายไม่ถูกเพราะว่า80แล้วครับ
ผม
ท่านผู้ชมครับ วีรกรรมของกองบินประจวบจะไม่สมบูรณ์ถ้าเราไม่ได้กล่าวถึง วีรกรรมของนักบิน ประจำเครื่อง6เครื่อง ซึ่งประกอบด้วยเครื่องฮอก3ฮอกพับฐาน3เครื่องและ คอแซ อีก3เครื่อง เพราะในวันนั้นตอนที่ญี่ปุ่นเริ่มบุก และตอนที่จะใกล้รุ่งสว่าง เรืออากาศตรีศรีศักดิ์สุจริตธรรม สู้พลางถอยพลาง จนกระทั่งมาถึงที่ ผมยืนอยู่ตรงนี้ คืออยู่ตรงรันเวย์ที่อยู่ทางด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้าของผมนั้นคือโรงเก็บเครื่องบิน ซึ่งมีเครื่องบิน พร้อมทั้งนักบินช่างเครื่องช่างอาวุธ ประจำเตรียมพร้อมอยู่ พร้อมที่จะขึ้นป้องกัน สนามบิน ที่กองบินนี้ เอาไว้ให้จงได้ ทั้งที่ มีเครื่องบินประจำการอยู่เพียงแค่6เครื่องเท่านั้น ในวันนั้นการสู้รบดำเนินไปประมาณชั่วโมงเศษ เรืออากาศตรีศรีศักดิ์ก็ถอยออกมา จนกระทั่งมาอยู่ทางบริเวณนี้ ก็ได้วิ่งไปเตือน ให้ทาง นักบิน ที่เตรียมพร้อมอยู่นั้น ได้นำเครื่องวิ่งขึ้น ปรากฏว่าสภาพอากาศในตอนนั้นฝนตก แรงมาก สภาพอากาศปิด แล้วก็เป็นเวลาใกล้สว่างแล้ว นักบินตัดสินใจที่จะนำเครื่องขึ้นต่อสู้อริราชศัตรู ซึ่งเวลานั้น ทหารญี่ปุ่นเข้ามาในสนามบินได้แล้วครับ เข้ามาในสนามบินแล้ว สำหรับเครื่องฮอกพับฐาน3เครื่องนั้นมีอยู่เครื่องเดียวเท่านั้นของเรืออากาศตรีแมนประสงค์ดี วิ่งขึ้นไปบนอากาศได้ส่วนอีก2เครื่องซึ่ง เป็นเครื่องของพันจ่าอากาศเอก
พรหม
พรหมชูวงศ์ และอีกเครื่องหนึ่ง เป็นเครื่องของ
จาก
จ่าอากาศเอกจำเนียน
วาริยกุล
วา ริยกุล สองเครื่องนั้นปรากฏว่านักบิน ถูกทหารญี่ปุ่นเข้ารุมล้อมและก็ ฆ่าฟันจนเสียชีวิต ไม่มีทางที่ขึ้นได้ ส่วน เครื่องของคอแซนั้น เรืออากาศโทสวน กำลังจะวิ่งขึ้นไปเรืออากาศโทสวนสุขเสริมซึ่งมีพลปืนหลังคือพลทหารสมพงษ์แนวบรรทัด กำลังจะวิ่งขึ้นแต่ทหารญี่ปุ่นเข้ามารุมล้อมก็ขึ้นไม่ได้ ต่อมาเครื่องที่สอง ซึ่งเป็นเครื่องของพันจ่าอากาศโทเปลืองสมิติเมฆ และพลปืนหลังคือ จ่าอากาศโ
โทบุญมั่น
ทบุญมั่นศิโรปมาพลปืนหลังก็วิ่งขึ้นไม่ได้ถอดปืนลงมารบทางพื้นดิน
ประมา
ส่วนเครื่องที่สามนั้น พันจ่าอากาศ ตรีกาบขำสิริกับ จ่าอากาศโทสถิตโรหิตโยธินซึ่งเป็นนักบินทั้งคู่ครับแต่ทำหน้าที่พลปืนหลังหนึ่งคน ปรากฏว่า
วิ่งขึ้นไปได้
วิ่งขึ้นไปได้แล้วก็ถูกยิงไฟลุก ตกอยู่ทางหัวสนามทางด้านนู้นนะครับ ก็จ่าอากาศโท สถิตโรหิตโยธินเสียชีวิตเพราะเลือดออกมากแล้วก็ไม่มีการเยียวยาพยาบาลนั่นเป็น เรื่องของ นักบินของเราทั้ง6เครื่องที่ได้ทำการต่อสู้ อย่างที่ไม่มีทางที่จะสู้ได้อย่างสมเกียรติครับ
ประชาชน ได้ร่วมใจกันต่อต้านการยกพลขึ้นบกของญี่ปุ่น ในเหตุการณ์สงครามมหาเอเชียบูรพาซึ่งมีอนุสาวรีย์วีรชนประดิษฐานอยู่ภายในกองบิน 53 ดังที่ปรากฏแล้ว เพื่อเป็นเกียรติแด่ดวงวิญญาณของเราวีรชน และเป็นเกียรติแก่ทุกท่านที่ร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กรุณากล่าวสารานุยพจน์
วันนี้นับเป็นวันสำคัญยิ่งของกองบิน 53 และชาวประจวบคีรีขันธ์ ที่ได้เวียนมาบรรจบครบรอบปีที่ 56 ถือเป็นวันที่พวกเราทุกหมู่เหล่า พร้อมใจกันมาชุมนุมณสถานที่สำคัญในอดีตแห่งนี้
แล้วก็ทุกวันที่ 8 ธันวาคม ของทุกปีมีพิธีรำลึกถึงวีรกรรมของทหารกล้า กองบินน้อยที่ 5 ประจวบคีรีขันธ์ เป็นประจำทุกปี ในวันที่ 8 ธันวาคมอย่างเช่นที่ท่านได้เห็น พิธีในวันนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านไปก่อน สวัสดีครับ